สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าต้องทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีได้ดังเดิม เผื่อใครบางคนอยากจะเปลี่ยนตัวปรับตัว หรือทำให้เขามารักได้ดังเดิมก็ลองให้ไพ่แนะนำดูนะคะ ก็จานไปตามไพ่ละกันลองให้ไพ่แนะนำว่าทำอย่างไรเผื่อใครบางคนอยากจะทำถ้าไม่อยากทำก็ปล่อยไป <laughs> ประมาณนี้อ่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลย์กุมภ์ค่ะ มาที่ธาตุลม มาเรามาดูกัน Six of Swords ต้องทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีดังเดิม มองหลายๆด้านไพ่บอกว่ามองหลายๆด้านใจเขาใจเรา มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อในอดีตเราเคยดีต่อกันมีเรื่องราวมองในเรื่องราวดีๆต่อกัน มองในเรื่องราวดีๆอย่าไปมองในเรื่องไม่ดีอย่าไปขุดคุยหาความไม่ดีอย่าไปคอยจับผิดนี่ไงอย่าไปคอยจับผิดอย่าไปคอยขุดคุยอย่าไปคอยหงุดหงิดใส่กัน นิ่งๆบ้าง อารมณ์ค่อนข้างอยากให้ไพ่บอกว่าอยากให้อารมณ์นิ่งๆเปลี่ยน mindset ค่ะเปลี่ยนความคิดนี่ไงไพ่มันมีทั้ง Six of Cup มันมีทั้ง Six of Wands เห็นไหม มันมีสองอย่าง ลองมองดูค่ะไพ่บอกว่าลองมองดูสิ่งที่ผ่านมาเมื่อในอดีตเอาสิ่งที่เป็นอดีตมาเป็นบทเรียนในตอนนี้ อะไรที่บาดหมางกันบาดหมางกันเพราะอะไรลองไปทบทวนดูว่าสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้คุณต้องเสียใจคำพูดทำให้เสียใจความหงุดหงิดต่อกันความเอาแต่ใจของเราความเอาแต่ใจของเขาหรืออะไรก็ตาม เราปรับเข้าหากันได้ไหมความหวาดระแวงความสงสัย ความใช้คำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายเขาคำพูดของเขาอาจจะทำร้ายเราถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาดีได้ดังเดิมเนี่ย มองนึกถึงคุณงามความดีค่ะ นึกถึงคุณงามความดีของกันและกันไว้ นึกถึงสิ่งที่เราดีต่อกันอะไรก็ตามที่เราเคยดีต่อกันนึกถึงมันไว้นึกถึงไว้ดีๆ อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่เรา ไม่จับผิดไม่ได้คอยจับผิดไม่ได้คอยหงุดหงิดใส่กัน ดีกว่าไหม นึกถึงสิ่งที่เรา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มองอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่มองแต่มุมเดียวมองถึงใจเขาใจเรา มองถึงสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่อภัยกันได้ก็อภัยลืมได้ลืม อย่าเอาเก็บมาเป็นประเด็นของความรู้สึกเหมือนพอเราคิดว่าเขาไม่ดีเขาไม่ดีแล้วเราจะไม่ได้เปลี่ยนแบบมุมมองต้องเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณเองด้วยค่ะ ลองมองมุมใหม่ๆดูหรือบางคนต้องหา บุคคลที่สาม หาบุคคลที่สาม ที่จะมาเป็นการเชื่อมวางลงอะไรที่ผ่านมาเนี่ยวางลงบ้างมันเป็นสัจธรรมของชีวิตเรามันมีดีโอ้ ไพ่ของความช่วยเหลือเกื้อกูลเชื่อไหมว่าไพ่ขึ้นมา6ไม้เท้า6เหรียญ6ถ้วย เนี่ย เห็นไหมไพ่ของความเขาอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีแต่ความดีเขาก็มีความดีเขาก็มีอย่ามองถึงแต่ความไม่ดีอย่ามองถึงการที่จะจับผิดว่าไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดี นะจ๊ะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆมองแล้วมองข้ามไปบ้างไปโฟกัสกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราอยู่โฟกัสกับชีวิตไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความสัมพันธ์มากเกินไปเคยเห็นไหมบางคนน่ะว่ากันว่าเขาไม่ดีไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ทิ้งกันและอยู่กันในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง จะมองกันในแง่ไม่ดีถ้าเราเอาแง่ไม่ดีมามองกันเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะเรามีแต่ความบาดหมาง ถ้าเราคิดว่าเราดีเกินไปถ้าเราดีมากขนาดนั้นเราก็ต้องเลิกกับเขาไปหาคนดีๆใหม่นึกออกใช่ปะ <laughs> อารมณ์ประมาณปล่อยวางบ้างก็ได้ค่ะไม่ต้องเอาอะไรทุกอย่างเก็บมาคิดเก็บมาเป็นประเด็นกลับมาเป็นปัญหาเก็บมาเป็นความขัดแย้ง นะลองดูลองมองหลายๆมุมดูไพ่บอกว่าถ้าคุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์ มันมีเรื่องที่เขา มันมีเรื่องที่เขาทำให้เราไม่ได้ดั่งใจแต่ถามว่าเราลืมได้ไหม เราปล่อยได้ไหมบางทีคนเราก็ไม่ได้ดีร้อยเขาก็ไม่ได้ดีร้อยเนี่ยไพ่บอกแบบนั้น จะมานั่งจับผิดแต่สิ่งไม่ดีต่อกันแล้วจะอยู่กันยังไงก่อนจะอยู่ยังไง ถ้าอยากจะอยู่กันต่อ วางบ้างปล่อยบ้างวางบ้างถ้าเป็นประเด็นมากนักลองจับเข่าคุยกัน หันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุและผล หรือว่าบางทีเรารู้สึกคุยกับเขาไปคุยไม่ได้หรอกคุยไปเขาโมโหเตือนเขาไม่ได้ เราปรับเขาไม่ได้ค่ะเราปรับที่ตัวเราเอง ถ้าเขาพูดอะไรมาแล้วเรามองข้ามไปได้ไหมเราไม่สนใจได้ไหมหรือจะเป็นเราคนเดียวที่อยากรักษาคุณก็ต้องดูด้วยว่าตัวเขาเองอ่ะคุณอยากมีเขาไว้ไหมอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากมีเขาไว้ในชีวิต คุณก็ ต้องปรับที่ตัวคุณเอง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหลายๆอย่าง เรามองเราไม่เอามาเป็นประเด็นเราไม่เอามาเป็นปัญหาเราไม่เอามาเป็นความขัดแย้ง นะคะ มันจะดี โอเคไหม ถ้าอยากกลับมา ถ้าอยากจะให้รักกลับมาดีได้ดังเดิมนะ ต้องหนักแน่นหน่อยบางทีแบบว่าอารมณ์เราอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ลมอาจจะเป็นคนที่แบบ คือพูดแรงโมโหแรงรู้อะไรไม่ได้ รู้อะไรแล้วโพ่งออกไป พูดออกไปด้วยความสะใจหลังจากระบายออกไป ก็รู้สึกดีขึ้นไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะต้องระบายออกไป เพราะว่าคนที่เราใส่ไปเต็มๆเขาก็คงเราไปยื่นดาบให้เขาก่อน เขาคงไม่ยื่นดอกไม้มาให้เราหรอกถูกปะเรายื่นดาบไปเขาก็ยื่นดาบมา แล้วบางคนมันเหมือนกันไง เราแรงไปเขาแรงกลับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ย่ำแย่ลงไปอีกนะจ๊ะอ่ะถ้ากลับมาจริงๆแล้วจะเป็นยังไง กลับมาจริงๆแล้วจะเป็นยังไง passion มันมีเนี่ยแรงคุณเป็นคนตรงไปตรงมาไหมคำพูดของคุณคุณอาจจะบอกว่าคุณบริสุทธิ์ใจ คุณตรงไปตรงมาคุณมีอะไรคุณก็พูดออกไปบางครั้งคนเราเขาก็ไม่อยากฟังคำพูดของเราป่ะทนได้ทนบางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งรับเขาให้ได้อยู่กันมานานในบางคนเป็นแฟนกันมาเนิ่นนานเรารู้นิสัยเขาเขารู้นิสัยเราเพราะฉะนั้นทำใจยอมรับปรับความเข้าใจอะไรที่ไม่ชอบเวลาอย่าใช้ความโมโหอย่าใช้ความหงุดหงิด อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาต่างๆไม่พอใจแรงใส่อย่างเงี้ยทำไมพอใจโมโหใส่แบบเนี้ยถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะมันก็มีแต่เขาเรียกว่ามันมีแต่พังกับพังอ่ะ เข้าใจใช่ปะ ต้องรู้จักที่จะถนอมน้ำใจเขาต้องรู้จักที่จะมองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกว้างขึ้น มองปัญหามองอารมณ์มองความรู้สึก มองถึงใจเขาใจเราบ้าง ถ้าเราเอาแต่แบบว่าเธอไม่ได้ดั่งใจฉันฉันไม่ได้ดั่งใจเธอมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้หลุดลอยไปได้ถ้ายังอยากรักษา มันสามารถกลับมาได้แต่ความขัดแย้งบางทีคุณแนวทางในชีวิตที่คุณจะดำเนินเนี่ยคุณเป็นอย่างหนึ่งคนเราร้อยพ่อพันแม่ที่ถูกเลี้ยงดูมาเพราะฉะนั้นเขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เราเองเราก็เป็นอย่างนี้บางทีเราก็เปลี่ยนไม่ได้แต่เราปรับได้ไหมอ่ะนั่นแหละอารมณ์นั้นค่ะ ถ้าอยากรักษานะถ้าไม่อยากรักษาก็อาจารย์มันต้องคือคนเรานะจะอยู่กันยันแก่ยันเฒ่าเนี่ยมันต้องมีการอารมณ์อร่วย ผิดบ้างพลั้งบ้างอภัยให้กันได้ไหม ลักษณะแบบนั้นไม่ใช่เอามาคิดทุกกระเบียดนิ้วเอามาเป็นประเด็นทุกปัญหาในแต่ละวันเอามาเป็นแบบความรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอยู่กับคนนี้พูดไป10 ปีก็ไม่ทิ้งกัน นะ พูดไปเขาไม่ดีถ้าเขาไม่ดีเราดีอยู่ฝ่ายเดียวเราต้องปล่อยแล้วล่ะค่ะเราไปหาคนดีๆของเราดีกว่า ถ้าอยากรักษาอาจารย์บอกแล้วถ้าคุณอยากรักษาถ้าไม่อยากรักษาปล่อยได้เลยนะจ๊ะเขารักคุณไหม คุณเป็นสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามีมา แต่ในด้วยนิสัยของคุณน่ะ คุณก็เป็นคนค่อนข้างจะ เขาก็อาจจะต้องอดทนกับนิสัยคุณพอสมควรเหมือนกันนะ เอาจริงๆ เขารักคุณไหม ก็รักนะ คุณเป็น The Empress เลย แต่บางครั้งการกระทำของคุณตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดีก็ทำให้เขาเจ็บไหม เราไม่รู้หรอกว่าเราไปทำร้ายเขาโดยที่ตั้งใจก็ได้ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเราไปทำร้ายความรู้สึกเขา หรือการกระทำของเราบางทีเราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าทำให้เขาคิดหนักคิดมากอ่ะ เพราะเรามองแต่มุมเดียวไง มองแต่มุมของเรา เราไม่ได้มองในมุมเป็นเขา และการกระทำของเราเราคิดว่าถูกต้อง มันอาจจะไม่มีอะไรถูก มันอาจจะไม่มีใครถูก มันอาจจะไม่มีใครผิด มันอยู่ที่ว่าเราสองคน จะ balance เข้าหากันได้ไหมแค่นั้นเองอ่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ เน้นย้ำว่าถ้าอยากรักษานะ ขอไพ่แนะนำอย่าแรงเนี่ยพูดตรงพูดแรงตัดใจหรือแบบใส่อารมณ์เนี่ยแข็งทั้งคู่อ่ะ ใช่ต่างคนต่างมีเหตุผลต่างคนต่างมีตรรกะ บางคนมันเรื่องของเงิน มันเรื่องของความไม่โอเค judgment ห่างกันบ้างก็ได้ค่ะ บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องทะเลาะกับใครห่างกันบ้าง เราอย่าแบบ พอโมโหแล้วใส่เต็มเหนียวอ่ะ บางทีคำพูดที่ออกจากปากไปแล้วอ่ะ คนฟังมันคิด คนฟังมันท้อ คนฟังมันเครียด คนฟังมันเจ็บ ประมาณนั้น ถ้าอยากมีไว้นะจ๊ะ โอเค อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ